Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เร็วแรงเหมือนรถสปอร์ต เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็น Cybertruck ผ่านตากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ และเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมใหม่ก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งในทวิตเตอร์ค่ะ ว่ามีคนเอา Cybertruck เนี่ยมาวิ่งจริงๆ บนถนน Times Square ที่นิวยอร์กทำให้ในตอนนี้นะคะ Cybertruck กลายมาเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองมากๆเลย ด้วยดีไซน์ของเขาที่แปลกไม่เหมือนใครเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆ อยากรู้ว่า Cybertruck เนี่ยผลิตจริงไหม หรือเป็นแค่แผน พี อาร์ ของ Tesla และนอกจากการที่เขาเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่มีดีไซน์แปลกใหม่แล้ว เขายังมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ใหม่มาสรุปสั้นๆให้ฟังค่ะ Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าจาก Tesla เกิดจากไอเดียที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาของรถกระบะที่มีมาเหมือนเดิมเกือบร้อยปีนะคะ เขาก็เลยนำเอาจุดเด่นต่างๆของรถกระบะทั้งความแข็งแรง ความสมบุกสมบัน แล้วก็ความสารพัดประโยชน์เนี่ยมารวมเข้ากับสมรรถนะของรถสปอร์ตแล้วก็รถ อี วี ทำให้เกิดเป็นรถกระบะที่มีหน้าตาแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็มีความยั่งยืนทางด้านพลังงาน ซึ่ง Tesla เขาก็ได้จองฐานผลิตที่ Giga Factory ในรัฐเท็กซัสนะคะ ตามแผนของเขาเนี่ยก็จะเริ่มผลิตปลายปีนี้ค่ะ นี่ขนาดยังไม่ผลิตนะคะ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเขาก็มียอดพรีออเดอร์ทะลุ หนึ่ง ล้านคันแล้วค่ะ และสิ่งที่สะดุดตาใหม่มากๆเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ภายนอกของตัวรถที่ออกแบบมามีความเหลี่ยมๆเท่ๆนะทุกคน เห็นแล้วรู้สึกว่าหลุดออกมาจากโลกอนาคตเลยค่ะ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมรถกระบะไปเลย โดยเขานะคะได้ inspiration มาจากเรื่อง Blade Runner แต่นอกจากดีไซน์ที่มีความเก๋แล้วนะคะ Cybertruck ก็ยังมีจุดเด่นอีก หก ข้อค่ะ หนึ่ง โฉบเฉี่ยวเร็วเท่ารถสปอร์ต Cybertruck รุ่นท็อปสามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึง ร้อย ได้เพียงแค่ สองจุดเก้า วินาที ซึ่งเร็วมากๆนะคะทุกคน แล้วก็เร็วเทียบเท่ากับรถสปอร์ตอย่าง Meserati เอ็ม ซี ยี่สิบ แต่ว่าคันนั้นเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท up ส่วน Cybertruck ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ หรือว่าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ สอง ล้านกว่าบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้านะคะ ระบบช่วงล่างของ Cybertruck นะคะ ก็ให้มาเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ก็คือเราสามารถปรับความสูงต่ำของรถได้ เช่นถ้าเราขับบนทางด่วนนะคะ ก็ปรับให้รถเนี่ยต่ำหน่อย จะได้คล่องตัวนะคะ แล้วก็ทำความเร็วได้ดี หรือถ้าเพื่อนๆขับระยะทางไกลขับแบบออฟโรดเนี่ยก็สามารถปรับให้สูงเท่าเดิมได้ค่ะ สอง แข็งแรงเทียบเท่ายานอวกาศ ตัวรถก็ใช้เป็นสแตนเลสชนิดพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับยาน SpaceX เลยค่ะ ทำให้ตัวรถของเขามีความแข็งแรงมากๆ เอาค้อนมาทุบก็ไม่บุบนะคะ แล้วใหม่ก็เคยเห็นคลิปที่เขาเอา Cybertruck ไปลากรถกระบะฟอร์ดเนี่ยก็ทำได้สบายๆเลย และที่สำคัญเขาก็กันกระสุน เก้า มอมอ ด้วย อันนี้น่าจะเป็นการทำให้คนที่ใช้ Cybertruck เนี่ยมั่นใจได้ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไร คนที่นั่งในรถเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยแน่นอน สาม ประโยชน์ใช้สอยกระบะท้ายของเขามาพร้อมที่ปิดค่ะ แล้วฝากระบะเนี่ยก็สามารถเลื่อนออกมาทำเป็นบันไดได้ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ แล้วเขาก็ยังได้ไปจับมือร่วมกับบริษัท Steam It ในลาสเวกัสเพื่อผลิต Cyberlandr ที่จะเป็นรถบ้านค่ะ มีระบบอินเทอร์เน็ตจาก Starlink และสิ่งที่ทำให้ Cyberlandr แตกต่างจากรถบ้านรุ่นอื่นๆนะคะ ก็คือเขาสามารถจอดในลานจอดรถปกติได้เลยค่ะ สี่ ลุยน้ำได้สบายๆ แบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ของเขาให้มาเป็นแบบ waterproof นะคะ สามารถใช้งานได้ครบหมดแน่นอน เพื่อนๆจะเอาไปขึ้นเขา ไปลงห้วยก็ทำได้สบายๆ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ตอนน้ำท่วมที่ประเทศไทยก็น่าจะเหมาะนะ ห้า ดีไซน์ภายในเรียบหรูมาก น่าจะเป็นรถกระบะที่มีดีไซน์ภายในสวยที่สุดเท่าที่ใหม่เคยเห็นมาเลยนะคะ โดยภายในตัวรถเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ใหญ่กว่า MacBook อีกค่ะ โดยภายในจอนะคะ ก็จะเอาไว้แสดงผลต่างๆ แล้วก็สั่งงานทุกอย่างผ่านหน้าจอนี้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ใหม่ชอบมากๆนะคะ ก็คือพวงมาลัยค่ะ เขามาเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะ เห็นแล้วรู้สึกเหมือนรถแข่งฟอร์มูล่าวันเลย หก ชาร์จครั้งเดียววิ่งได้ไกลมาก Tesla เขาไม่เคยทำให้เราผิดหวังในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ Cybertruck เนี่ยชาร์จครั้งเดียวเราสามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อย กิโล วิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้านะคะ ที่วิ่งได้ไกลที่สุดในตอนนี้เลย แต่ใหม่ก็คิดว่ายังมีข้อที่น่ากังวลอยู่บ้างนะคะ ก็คือตัวรถของเขาเนี่ยที่ค่อนข้างจะใหญ่กว่ารถปกติทั่วไป ก็อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานในเมืองเนอะ ยิ่งใช้งานที่กรุงเทพรถติดๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งระยะทางไกลไป road trip กับครอบครัวเนี่ยก็น่าจะเหมาะมากๆเลยค่ะ จุได้ทั้งคนจุได้ทั้งของนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ไม่ค่อยถูกใจใหม่ก็คือเขาไม่มีกระจกมองข้างค่ะ อันเนี้ยก็อาจจะลำบากหน่อยเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยแทนที่จะหันไปมองกระจกมองข้างใช่ไหมเราก็ต้องหันมามองจอตรงกลางแทน ก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนานหน่อยค่ะ จะว่าไปเรื่องความแข็งแรงของรถเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ เพราะอาจจะส่งผลเสียต่อผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ Cybertruck ไปชนกับรถยนต์คันอื่นๆ หรือว่าไปชนกับจักรยานเนี่ยก็น่าจะกลายมาเป็นอุบัติเหตุหนักเลยค่ะทำให้ในบางประเทศนะ เช่นออสเตรเลียแล้วก็ยุโรปบางประเทศ Cybertruck ก็ยังผิดกฎหมายอยู่ เราก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะคะ ว่าพอมีคนได้ขับใช้งานจริงบนถนนแล้ว feedback จะเป็นยังไง แต่ใหม่ก็คิดว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยค่ะ และเราน่าจะได้เห็นแบรนด์อื่นๆทำออกมาแข่งในไม่ช้าค่ะ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันวงการยานยนต์พัฒนาไปเร็วมากๆเลยนะคะ เราได้เห็นเทคโนโลยีแล้วก็พลังงานทดแทนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราแทบจะทุกมิติ แล้วก็จะเพิ่ม stroke ความเร็วแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อย่างในประเทศไทยเองก็ออกมาประกาศแล้วนะคะ ว่าจะเลิกขายรถยนต์น้ำมันภายในปี สองพันสามสิบห้า แล้วเพื่อนๆล่ะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันหรือยัง ส่วนตัวใหม่มองไว้ว่าคันต่อไปยังไงก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแน่นอนค่ะ และถ้า Cybertruck เข้าไทยเพื่อนๆจะซื้อกันไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไม่ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย